ที่เราโดนมาก็คือไปปูสนามฟุตบอล
ครับ
แล้วเขาไม่จ่ายเงินเรา ทั้งหมดก็คือ สามแสน บาท ทุกคนเลยดีกว่าที่เห็นเขาก็ว่ากันอยู่ว่าอุ๊ยจบต้องสูง มาทำงานแบบนี้ทำไม
อืม นั่นน่ะสิ
มาทำเกษตรแสดงว่าไม่ได้จบแน่เลย โดนเขาว่าแบบเนี้ยเราเครียดไง กลายเป็นแบบไมเกรนขึ้นมา
รายได้ต่อเดือนของการขายหญ้าของเราเนี่ยได้เดือนเท่าไหร่
ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ขายหญ้าอย่างเดียวเลยนะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปแถวย่านมีนบุรีครับเพื่อไปพบกับธุรกิจการปลูกไร่หญ้าครับผม และที่สำคัญนะครับเขาสามารถสร้างรายได้ได้ถึงเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวครับผม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเคล็ดลับในการทำธุรกิจของเขาเนี่ยแหละครับผมด้วยรถกระบะนิสสันนาวาร่าของผมคันนี้เลยครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปย่านมีนบุรีด้วยรถกระบะนิสสันนาวาร่าของผมคันนี้แหละครับ รถกระบะคันแรกที่มีเทคโนโลยีอัจฉริยะกล้องมองภาพรอบทิศทาง มองเห็นทุกจุดรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เอ วี เอ็ม Around View Monitor ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปตรอกซอกซอยเล็กแค่ไหน ก็ช่วยให้ขับรถได้อย่างมั่นใจสะดวกปลอดภัยทุกเส้นทาง สวัสดีคุณนัสนะครับผมและนี่คือคุณนัสนะครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของธุรกิจดานิชฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการปลูกหญ้าขาย
ค่ะ
ถามถึงจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจปลูกหญ้าขายครับ มันเริ่มต้นได้ยังไงครับ
เป็นอาชีพที่บรรพบุรุษเราต่อต่อกันมาค่ะ
บรรพบุรุษนี่คือตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณปู่คุณย่าไปเอาสายพันธุ์หญ้ามาจากไหนครับ
คุณปู่คือไปเรียนต่างประเทศแล้วเขาไปเห็นว่าเออหญ้าเนี่ยมันสวยเขาก็เลยขอกลับมาปลูกแค่ฝ่ามือนึงเอาใส่กระเป๋ากลับมา
ครับ อืม
ค่ะ ก็มาขยายพันธุ์ที่บ้าน
ปัจจุบันนี้มีการปลูกหญ้าทั้งหมดกี่ไร่แล้วของดานิชฟาร์ม
จะประมาณ สามสิบ กว่าไร่ค่ะ
ปลูกหญ้าสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
จะมีสี่สายพันธุ์ค่ะ จะเป็นนวลน้อยญี่ปุ่น มาเลเซีย แล้วก็ไทเปค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าแบบไหนครับ
เป็นลูกค้าทั่วไปเลยค่ะ ที่ที่มีบ้านแล้วอยากปลูกสนามหญ้า พอโปรไฟล์เราดีขึ้น ก็มีทางสนามกอล์ฟมาติดต่อสนามฟุตบอล
แรกๆนี่เราขายเองหรือว่าขายผ่านตัวแทน
ขายผ่านแม่ค้าคนกลางค่ะ
มีแม่ค้าคนกลาง ตอนนั้นขายราคาเท่าไหร่
ใช่ เขาจะให้อยู่ที่ตารางเมตรละหกบาท เจ็ดบาท แล้วเขาก็ไปขายที่ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท
โอ้โหกำไรเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม เราก็เลยเปลี่ยนหาลูกค้าของเราเอง เราก็ขายขึ้นมาเป็นราคา สิบสี่ บาท สิบห้า บาท
อืม
คือลูกค้าสามารถได้ของในราคาที่ถูก แล้วเราก็พอมีกำไร
ปัจจุบันเนี้ยรายได้ต่อเดือนของการขายหญ้าของเราเนี่ยได้เดือนเท่าไหร่
ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ขายหญ้าอย่างเดียวเลยนะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ถ้ารวมอย่างอื่นด้วยล่ะ
ตกเดือนหนึ่งก็ สองแสนอัพ
ลูกค้ารายใหญ่เคยรับมาเนี่ยใหญ่ที่สุดเนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่
หนึ่งแสนตารางเมตรค่ะ
หนึ่งแสนตารางเมตรปลูกที่ไหนอะแล้วเอาหญ้าที่ไหนไปให้เขา
ไปปลูกที่สนามบินเบตงที่กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้อะค่ะ
แล้วการขนส่งไปเราขนส่งไปยังไงอะ
เราจะขนคนไปก่อน แล้วก็ทยอยเอารถขนหญ้าไปทีละเที่ยวทีละเที่ยวเพื่อว่าให้ปลูกทันไม่ให้หญ้ามันตาย
ครับ
เราก็เดินทางจากกรุงเทพไปเบตงเลย ใช้รถกระบะนิสสันนาวาร่าค่ะ
จากกรุงเทพไปเบตงระยะทางมันกี่กิโลเมตรอะ
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตรค่ะ
ระหว่างไปเนี่ยหลายรอบเนี่ยระยะทางไกลๆแบบนี้เคยมีปัญหามารถเนี่ย
ไม่มีค่ะ เพราะว่าก่อนเดินทางอ่ะเราจะตรวจสภาพรถของเราปกติอยู่แล้วค่ะ
อือฮะ
ตรวจสภาพรถน่ะมันจะช่วยให้รถน่ะอยู่กับเราได้นานๆ
แล้วระยะเวลาในการปลูกที่เราจะขุดไปขายได้เนี่ยมันต้องปลูกนานแค่ไหน
ประมาณสัก สี่สิบห้า วัน แต่ว่าของดานิชฟาร์มเนี่ยเราพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนสามารถขายได้ภายใน สามสิบ วันนะคะ
เทคนิคมันคืออะไรครับ
จะดูที่ระบบน้ำก่อนค่ะถ้าเกิดว่าเราให้น้ำมันบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ย
อืมครับ
มันจะต้องโตขึ้นและอ่าเราก็เลยตั้งระบบ
โตเร็วอืม
หนึ่ง วัน เราจะให้น้ำประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง แต่ว่าครั้งละประมาณแค่ สิบ นาที สิบห้า นาที
แล้ววิธีการขนไปขายล่ะเราขนไปขายยังไง
แรกๆเลยเราจะใช้แบบรถรับจ้างทั่วไปเลยค่ะ
อืม
ค่าใช้จ่ายในการจ้างรถมาต่อเดือนน่ะมันหลายหมื่นมาก
ครับ
เราก็เลยแบบตัดสินใจซื้อรถเลยดีกว่า คือรถน่ะมันจะต้องบรรทุกหนักก็ต้องเลือกเลือกดีๆอะค่ะ
เราจะต้องขนหญ้าไปหนึ่งคันรถเนี่ยต้องมีน้ำหนักเท่าไหร่
หนักประมาณ สองตันครึ่ง
ที่การที่เราจะเลือกรถในการขนส่งเราเลือกยังไง
ใช้รถกระบะนิสสันนาวาร่าค่ะ
ใช้มากี่ปีละ
อยู่กับเรามาประมาณสัก หกเจ็ด ปีได้แล้วค่ะ ใช้จนแบบสามารถทำกำไรให้เราที่จะไปออกรถกระบะนิสสันนาวาร่าอีกคันหนึ่งได้ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมีสองคันเลย
ใช่ค่ะ
ติดใจในสมรรถนะมากๆเลย
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็ขนหญ้าญี่ปุ่นขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
วันนี้ไปจำนวนเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
สามร้อยห้าสิบตารางเมตรประมาณน้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ประมาณ หนึ่ง ตันค่ะ
วันนี้ไปนี่ได้รายได้เท่าไหร่เนี่ย
คือเราจะไป บริการปูสนามให้เขาด้วยค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ รายได้วันนี้ก็จะประมาณเกือบ สองหมื่น ค่ะ
แล้วทำไมคุณนัทถึงเลือกใช้รถกระบะนิสสันนาวาร่าครับ
เพราะว่าตอนที่เราไปสืบค้นข้อมูลมาค่ะ รถกระบะนิสสันนาวาร่าเขาจะมีเหล็กกล้าเส้นเดียวตลอดทั้งคันเลย ก็เหมาะที่จะบรรทุกหนัก ซึ่งงานเราก็บรรทุกหนักตลอดเวลา
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนของการปลูกหญ้าไทเปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่เราเหยียบอยู่ตรงนี้ก็คือหญ้าไทเปเลยตรงนี้เนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ
อย่างที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยสองร้อยห้าสิบตารางเมตรเนี่ยมันสร้างรายได้ให้เราเท่าไหร่ครับ
เกือบเกือบแสนนะคะ ค่ะ
และหญ้าไทเปนี่มันแตกต่างกับหญ้าชนิดอื่นอย่างไรครับ
คือมันโตช้าค่ะแล้วก็ไม่ยาวเลย
อือฮึ แล้วใช้เวลาปลูกนานไหมครับ
ประมาณสามเดือนค่ะ
อย่างหญ้าไทเปเนี่ยแน่นอนเราซื้อสายพันธุ์มาได้แล้ว แต่การมาทดลองปลูกเพื่อเป็นการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะ
ค่ะ
เราใช้เวลาศึกษานานไหมครับ
นานเป็นปีเลยค่ะ
เนี่ยมันศึกษานานขนาดนี้เพราะอะไร
เพราะว่าเขามาเป็นช่อเล็กๆเราก็ไม่รู้อ้าวแล้วเราจะปลูกแล้วมันจะตายมันจะยังไงก็เลยลองวางดูตามวิธีที่เขาบอกมา
ครับ
สรุปว่ามันโดนแดดมากจนมันตายเราก็เลยต้องไปสั่งมาอีกล็อตนึงเพื่อมาลองขยายพยายามทำให้มามันมาเป็นสูตรของเราถ้าเราไปตามเขาเราเข้าใจแล้วว่าเราเราไม่ได้
อืม ครับ
ค่ะ
ทำสำเร็จแล้วรู้สึกไงบ้าง
ภูมิใจมากเลยค่ะจากไม่กี่ตารางเมตรเราสามารถขยายได้เป็นไร่มีเงินเข้ามาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ได้ยินมาว่าทางคุณนัทเองเนี่ยก็เรียนจบค่อนข้างสูงนะ จบถึงปริญญาโทเลยทีเดียว
ค่ะ
สาขาอะไรครับ
วิทยาศาสตร์ค่ะ
ทำไมไม่ไปทำงานห้องแอร์สบายๆ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะมาอยู่กลางแดดปลูกหญ้าทำไม แล้วคนรอบบ้านเขาไม่ว่าเราเหรอ
ทุกคนเลยดีกว่าที่เห็นเขาก็ว่ากันอยู่ว่าอุ๊ยจบตั้งสูงมาทำงานแบบนี้ทำไม
อืม นั่นน่ะสิ
มันเครียดขนาดที่ว่าเรียนหนักขนาดไหนเราไม่มีปัญหาด้านสุขภาพเลยเราชอบเราที่จะเรียน
อืม
แต่มาเจอปัญหาโดนเขาว่าแบบเนี้ยเราเครียดไงกลายเป็นแบบไมเกรนขึ้นมา เราจะทำพ่อแม่เรารู้สึกยังไงคนอื่นเขามาว่าหุยเนี่ยจบโทจริงหรือเปล่า
อืม พ่อแม่อุตส่าห์ส่งเรียนสูงๆนะแล้วทำไมมาทำแบบนี้อืม
อ่าแบบ ใช่มามาทำเกษตรแสดงว่าไม่ได้จบแน่เลย ประสบการณ์เราน้อยมากไม่มีแล้วก็กลายเป็นว่าเราเป็นคนเชื่อใจคน
อืม อืม
เวลาเขามาให้เราไปรับจ้างปูสนามเนี่ยที่เราโดนมาก็คือไปปูสนามฟุตบอล
ครับ
ค่ะแล้วเขาไม่จ่ายเงินเราทั้งหมดก็คือสามแสนบาท
สามแสนบาท โอ้โห
ค่ะ
ทีนี้ทำยังไงอะเนี่ย
บอกกับลูกไร่บอกกับคนงานเลยว่าเขาไม่จ่ายเงินเรานะเราพูดตรงๆเลยแต่เดี๋ยวเราจะหาเงินเพิ่มมาใช้หนี้ให้
อืม อืม
จน เราหางานหาเงินอะไรได้มาแล้วก็ใช้หนี้เขาภายในสี่เดือนนะคะ
ภายในสี่เดือนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็สามารถใช้หนี้จนหมดเกลี้ยง เราต้องทุ่มเทอะไรกับมันไปบ้างกว่าที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างวันนี้
ใช่ คือโชคดีที่ว่านั้นจบวิทยาศาสตร์แล้วก็ชอบทดลองไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเทคนิคต่างๆเนี้ยเราถามแล้วเราก็จำเรามาปรับปรุงของเราจนตอนเนี้ยเราสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างแล้ว
ครับ อืม
หญ้าเราก็ทำได้เร็วขึ้นหญ้าไทเปที่ไม่มีใครปลูกเราก็ทำได้เพิ่งเริ่มต้นมาได้ไม่กี่ปีเอาชื่อของบริษัทเราอะเข้าไปอยู่ในบริษัทก่อสร้างชั้นนำได้หลายบริษัทแล้ว
เราก็ปลูกได้ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ ลูกค้าใหญ่ๆรายใหญ่ๆที่ว่าเนี่ยมีใครบ้าง
ใช่ค่ะ ก็จะมีส่งหญ้าให้สนามบินสุวรรณภูมิอีกที่หนึ่งจะที่ที่แบบเราก็ภูมิใจเหมือนกันก็คือโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง
เดินทางไปทุกที่เลย
ทุกที่ค่ะ
ด้วยรถกระบะนิสสันนาวาร่านี่แหละ ไปมาทุกที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ความภูมิใจของอาชีพคนปลูกหญ้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
เวลาเราจะไปสถานที่ไหนแล้วเราเห็นหญ้าที่เราเอาไปส่งที่เราเอาไปปลูกมีความรู้สึกว่าทุกคนเห็นไหมนั่นหญ้าของเรานะนั่งเครื่องบินเราเห็นหญ้าสองข้างทางมันเป็นหญ้าเขียวๆนั่นหญ้าของเรานะเห็นกันหรือเปล่า
อืม อืม และสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจปลูกหญ้าเนี่ยจะต้องเริ่มต้นอย่างไร
ถ้าจะทำนะคะคืออันดับแรกเลยเราต้องซื่อสัตย์อย่างลูกค้าสั่งหญ้ามา หนึ่งพัน ตารางเมตรเราก็ต้องส่ง หนึ่งพัน ตารางเมตรแล้วก็หญ้าเราต้องสวยต้องมีคุณภาพด้วยลูกค้าถึงจะติดใช่
ไปถึงแล้วไม่ใช่ตายถูกไหมไปแล้วต้องอยู่ให้ได้นานแล้วก็ต้องซื่อสัตย์กับเขาถึงเขาจะไม่รู้วันนี้วันหน้าเขาก็รู้อยู่ดีเพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์ซื่อตรงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆไม่น่าเชื่อว่าจากวัชพืชเล็กๆที่เราเห็นว่ามันไม่มีคุณค่าแต่คุณนัทเนี่ยสามารถทำให้มันมีคุณค่าและสร้างมูลค่าเพิ่มให้มันทำรายได้กับครอบครัวได้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
และนี่คือคุณนัทจากดานิชไร่หญ้ามีนบุรีนะครับเกษตรกรหญิงที่สามารถทำให้หญ้าที่ใครๆมองว่าเป็นวัชพืชไม่มีค่าอะไรเพิ่มมูลค่าและสามารถสร้างรายได้ให้เธอมากมายมหาศาลต่อเดือนเลยทีเดียวล่ะครับและสำหรับใครที่สนใจรถกระบะนิสสันนาวาร่านะครับก็สามารถไปที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศนะครับเพื่อไปพิสูจน์ความอึดความทนความแข็งแรงของรถกระบะนิสสันนาวาร่ากันได้เลยนะครับสำหรับ The Secret Management อี พี หน้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักธุรกิจท่านใดติดตามชมได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ